Netflix Thai Cave Rescue เมื่อฉันดู 13 หมูป่าน้อยอีกครั้ง ถ้ำหลวงภารกิจแห่งความหวัง คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Club Oracle Time with Me Podcast EP ที่ 3 กับจอยสุภัตตาชิงทองนะคะ คุณผู้ฟังคะ ถ้าลองย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้ว จอยอะค่ะ ยังจำสภาพตัวเองและบรรดาคนรอบๆตัวตอนนั้นได้ดีนะคะ ว่าพวกเราเนี่ยได้กลายสภาพจากมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งไปเป็นหมีแพนด้าตัวอ้วนพีเลยค่ะ แต่สภาพเนี่ยกลับอิดโรยขอบตาดำปีกันเป็นแถบๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าต้องเกาะติดสถานการณ์หน้าจอทีวีและสื่อแทบจะทุกสำนักเลยนะคะ เพื่อจะติดตามสถานการณ์ข่าวมหากาพย์หรือ Mission Impossible นี้กันทั่วบ้านทั่วเมืองไปเลยค่ะ ตื่นกันตั้งแต่ไก่ขัน นาฬิกาปลุกกระเด้งส่งเสียงร้อง จนตื่นนอน กินข้าว และกระทั่งเข้านอน ยังต้องเปิดทีวีคลอหูเลยนะคะ หรือมือถือเพื่อติดตามข่าวนี้ จนเผลอหลับไปในที่สุดนะคะ สรวนสารวนอยู่กับการร้องไห้ ความเศร้าโศกความเสียใจที่ต้องสูญเสียจ่าสมาน หรือนาวาตรีสมานกุนัน จ่าแซม วีรบุรุษผู้สละชีพ มือนี่ก็ทาบอกจิกหมอนตีอกชกตัว ลุ้นตัวโก่งกันไปเลยนะคะ จิตตก ดิ่งกันทุกวันเลยค่ะ พอเช้าวันใหม่เนี่ยก็ต้องสะดุ้งตื่น และก็ถามตัวเองว่า เจอเด็กๆหรือยังเนาะ พวกเขายังมีชีวิตไหม พ่อแม่เขาล่ะ ครอบครัวเขาล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ ท่านจะตัดสินใจอย่างไรนะ ท่านจะเลือกทางไหน เอาใจช่วยพวกท่านกันสุดๆไปเลยค่ะ ครูบาบุญชุ่ม ท่านก็มาโปรดนะคะ ท่านมาเมตตา แผ่บารมี แผ่เมตตาที่บริเวณถ้ำ ตอนนั้นนะคะ ทุกคนก็ตีใจ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีค่ะ ส่วนตัวเราเองเมื่อก่อนก็ยังไม่รู้จักครูบาบุญชุ่มนะคะ ในใจก็แอบได้แต่คิดว่าท่านเป็นใครนะ แต่ก็แอบหวังเต็มร้อยค่ะ ว่าขอให้ท่านเนี่ยได้แผ่เมตตาแผ่บุญบารมี ให้ทุกคนเนี่ยได้ช่วยน้องๆหมูป่าออกมาสำเร็จนะคะ เอาทุกทาง รุ้นทุกอย่าง ทั้งวิทยาศาสตร์ ไปจนถึงเรื่องลี้ลับ และความเชื่อต่างๆนานา มูเตลูกันสุดๆไปเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขอกล่าวถึงท่านผู้ว่าสักนิดนึงค่ะ ท่านนะคะเป็นสุดยอดผู้นำมากนะคะ ท่านได้ใจคนทั้งประเทศและคนทั่วโลกในสมัยนั้นกันไปเลยค่ะ ไว้มีโอกาสนะคะ จะมาถอดบทเรียนสุดยอดสภาวะผู้นำของท่านผู้ว่า ท่านณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการประจำจังหวัดเชียงราย ณ ขณะนั้นกันนะคะ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังคะ ถ้ำหลวง 17 วันแห่งภารกิจช่วยทีมหมูป่า จากมิตรภาพ ความร่วมมือ คราบน้ำตา สู่ความสำเร็จ มหากาพย์ปฏิบัติการค้นหานักฟุตบอลตัวน้อย 13 หมูป่า และการกู้ภัยผู้ประสบภัย หรือที่เราเรียกกันคุ้นหูในสมัยนั้นว่า 13 หมูป่า ติดถ้ำหลวง ปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยถ้ำหลวง เป็นปฏิบัติการการค้นหาและกู้ภัยผู้ประสบภัย 13 ชีวิต ที่ติดภายในถ้ำหลวง วนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ 23 มิถุนายน ถึง 10 กรกฎาคม 2561 นะคะ ประกอบด้วยสมาชิกทีมฟุตบอลเยาวชนในท้องถิ่น 12 คน และผู้ช่วยผู้ฝึกสอน 1 คนที่เข้าไปสำรวจและหายตัวไป ทั้งหมดได้เข้าไปในถ้ำหลวงและไม่สามารถกลับออกมาได้ เนื่องจากหลังจากทั้ง 13 คนเข้าไปในถ้ำหลวงในขณะนั้น มีฝนตกหนักอย่างมาก และทำให้น้ำฝนไหลเอ่อเข้าท่วมถ้ำตามเส้นทางน้ำภายในถ้ำจากทั้งดอยผาหมี จากปากทางเข้าถ้ำ รวมไปถึงรอยแยกบนเขาและสันเขาจนท่วมเอ่อบริเวณที่เป็นเหว หรือจุดต่ำสุดของถ้ำที่ทั้ง 13 คนต้องเดินทางผ่าน และน้ำได้ท่วมปิดทางออก จนทำให้ 13 คนออกมาไม่ได้ โดยเริ่มปฏิบัติการค้นหาโดยทันที ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน 2561 เป็นการรวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านการกู้ภัย การดำน้ำ การขุดเจาะ นักภูมิศาสตร์ นักปีนเขา ตำรวจ ทหาร เอกชนจากทุกภาคส่วนทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ซึ่งเป็นปฏิบัติการที่ได้รับความสนใจจากสังคมและภายนอกประเทศอย่างเป็นวงกว้าง ปฏิบัติการนี้มีผู้เข้าร่วมในการช่วยชีวิตกว่า 10,000 คน ซึ่งรวมถึงนักดำน้ำกว่า 100 คน นักกู้ภัยจำนวนมาก ตัวแทนจากหน่วยงานของรัฐประมาณ 100 แห่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจ 900 คน และทหาร 2,000 คน รวมทั้งจำเป็นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ตำรวจ 10 ลำ รถพยาบาลตำรวจ 7 คัน ถังดำน้ำมากกว่า 700 ถัง และสูบน้ำมากกว่า 1,000 ล้านลิตรออกจากถ้ำ กระทั่งเวลาประมาณ 22:33 น.ของวันที่ 2 กรกฎาคม 2561 ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้แถลงอย่างเป็นทางการว่าพบผู้ประสบเหตุแล้วทั้ง 13 ชีวิต อยู่บริเวณที่เรียกว่าเนินนมสาว ซึ่งอยู่เลยพัทยาบีชไปอีกประมาณ 300-400 เมตร ซึ่งในตอนแรกกู้ภัยคาดว่าทั้ง 13 คนจะอยู่บริเวณนั้น รวมเวลาการปฏิบัติการภารกิจจนพบตัวเป็นเวลา 9 วัน 5 ชั่วโมง 41 นาที ซึ่งพบว่าทั้ง 13 ชีวิตปลอดภัยดี และระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 กรกฎาคม 2561 ได้เริ่มมีการลำเลียงผู้ติดถ้ำออกมาจนครบหมดทุกคนได้สำเร็จ รวมระยะเวลาปฏิบัติการภารกิจทั้งสิ้น 17 วัน 4 ชั่วโมง 29 นาที คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังคะ การช่วยเหลือหมูป่าอะคาเดมี่ออกมาจากถ้ำหลวงอย่างปลอดภัย โดยทีมกู้ภัย ทำให้หลายๆคนคิดว่ามันเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ Mission Impossible นั้นได้กลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมา เพราะเรื่องราวกับหนังฮอลลีวูด แต่มันคือเรื่องจริงนะคะ เหตุการณ์จริง ชีวิตจริง ที่กลายมาเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกไปแล้ว ตลอดกว่า 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา กลายเป็นเหตุการณ์ที่โลกต้องจดจำ เพราะถูกร้อยเรียงโดยเรื่องราวแห่งมิตรภาพ สายใยแห่งมนุษยชาติ ความสูญเสียที่กลายมาเป็นพลังที่ผลักดันในภารกิจครั้งนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี มีหลายคนเคยคาดการณ์ว่าเรื่องราวเด็กน้อยนักฟุตบอล 12 คน และโค้ชที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงอาจจะจบลงด้วยเรื่องโศกนาฏกรรม แต่ด้วยแรงพลังของคนทั้งในประเทศ ต่างประเทศ กลับทำให้เรื่องราวของชุมชนเล็กๆในจังหวัดชายแดนเหนือสุดของไทย กลายเป็นเรื่องธรรมดาที่ผูกโยงสายใยมิตรภาพ ความร่วมมือ และความคาดหวังไปพร้อมๆกับคนทั้งโลก และทำให้ถ้ำหลวงกลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกไปแล้ว คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังคะ เพื่อคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน CLUB ORACLE วันนี้ได้รวบรวมหลายข้อคิดดีๆ ที่เกิดจากเหตุการณ์นี้มาให้เพื่อนๆฟังกันเพลินๆนะคะ เพราะบางทีมันอาจจะช่วยเรานำมาปรับประยุกต์ใช้ และรับมือกับวิกฤต หรือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันของเราเองนะคะ ให้ได้กลายเป็นโอกาส ให้กลายเป็นการลอกคราบของชีวิตใหม่ และเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ ขอเพียงตั้งรับอย่างมีสติ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือใหญ่ สุดท้ายเราจะผ่านมันไปได้ และกลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่าของการเติบโต เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตนะคะ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังคะ ถึงแม้ว่าการช่วยเหลือที่ถ้ำหลวงในครั้งนั้น เราได้สูญเสียทรัพยากรไปมากมาย เพื่อกอบกู้ 13 ชีวิตนี้ ทุกอย่างที่เราเสียไปนะคะ มันไม่ใช่เสียเปล่าเลย แต่เราได้อะไรกลับคืนมามากมายเหลือเกิน จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะ ทีนี้เราลองมาฟังกันดูนะคะ เครดิต บทความบางส่วน โดยเพจราชสีห์จิตอาสา และองคมนตรีเกษมวัฒนชัย ข้อที่1นะคะ ท่ามกลางปัญหา เราได้เห็นว่าประเทศไทยมีคนที่มีความสามารถในการจัดการได้ดี และมีความเป็นผู้นำอยู่สูงมากนะคะ อย่างท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการประจำจังหวัดเชียงราย ในขณะนั้น เมื่อเกิดเหตุ ท่านได้วางแผน และจัดการปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เห็นว่าคนที่จะมาถึงตำแหน่งนี้ได้ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคะ 3 แน่นอนนะคะ ใครๆก็รู้ว่าการค้นหาเด็กให้พบคือสิ่งที่สำคัญ แต่ผู้ว่าฉลาดมากค่ะ ที่ให้ความสำคัญก่อนกับคนที่เข้าไปช่วยเหลือ อะไรที่เสี่ยงภัย เช่น ดำน้ำในสภาวะเสี่ยงเกินไป หรือการเสี่ยงว่ายน้ำโดยมีโอกาสเสี่ยงไฟดูดไฟช็อต ผู้ว่าจะไม่ยอมให้หน่วยซีลลงน้ำเลยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว การที่จะช่วยหนึ่งคนไม่ได้หมายความว่าต้องเอาชีวิตของคนอีกคนไปแลก 4. เราได้เห็นว่ากลยุทธ์อะไรก็ตามต้องมีแผนสำรองอยู่เสมอ ในตอนแรก แผนดั้งเดิมคือให้หน่วยซีลเข้าถ้ำไปเรื่อยๆ เพื่อไปหาทั้ง 13 คนที่ติดถ้ำ แต่สุดท้ายเราก็มีแผน 2 คือตรวจเช็คปล่องด้านบนของภูเขา ว่าจะสามารถหย่อนตัวทะลุถึงถ้ำได้เลยหรือไม่ และแผน 3 คือไอเดียการเจาะภูเขา การไปถึงจุดหมาย ไม่จำเป็นต้องมีแผนเดียว แต่การเปิดรับทุกๆหนทางที่จะเป็นไปได้ ก็ยิ่งมีโอกาสไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น 5. เราได้รู้จักหน่วยซีลว่าคืออะไร บางคนไม่รู้เลยว่าที่ไทยก็มีด้วย ได้รู้ว่าซีลย่อจาก Sea Air Land คือหน่วยรบที่ปฏิบัติงานได้ทั้งในทะเล บนอากาศ และภาคพื้นดิน เป็นหน่วยทหารที่มีสภาพร่างกายแข็งแรง ผ่านการฝึกหฤโหด และในยามคับขัน ความยอดเยี่ยมของหน่วยซีลก็สามารถเป็นประโยชน์กับภารกิจนี้ได้ 6. เราได้รู้จักภูมิศาสตร์ของประเทศไทยมากขึ้น หลายคนรู้จักถ้ำหลวงเป็นครั้งแรก ได้รู้ว่าขุนน้ำนางนอนนั้นอยู่ตรงไหน ได้รู้ว่าเชียงรายก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแบบนี้ด้วย ได้รู้จักคำว่าถ้ำในความหมายใหม่ บางถ้ำมันยาวเป็นกิโลกิโล และคดเคี้ยวเหมือนเขาวงกต 7. เราได้ความรู้เรื่องการเอาชีวิตรอดมากขึ้น ได้รู้จักกฎ 333 ว่าในสภาวะใดบ้างที่คุณจะมีชีวิตรอดได้ คือ ขาดอากาศหายใจได้ 3 นาที ขาดน้ำดื่มได้ 3 วัน ขาดอาหารได้ 3 สัปดาห์ ถ้ามากกว่านี้ก็จะตาย แต่แน่นอนนี่เป็นแค่กฎคร่าวๆ ไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนนะคะ ได้ความรู้ว่าแม้จะไม่มีอาหาร แต่ร่างกายของเราเนี่ยสามารถดึงพลังงานสำรองที่สะสมในรูปแบบของไขมันมาใช้ได้ 8. เราได้รู้ว่าสิ่งที่เราหวัง สิ่งที่เราคิด กับสิ่งที่เกิดขึ้นหน้างานนั้น มันไม่เหมือนกันเลย หลายๆ อย่างเราคิดได้ แต่ในสถานการณ์จริงมันทำไม่ได้ มีคนบอกว่า ทำไมเราไม่ห้อยอาหารลอยน้ำไปให้ถึงมือเด็ก มีคนอธิบายว่า เพราะน้ำถ้ำมันไม่ได้ไหลตรงๆเหมือนแม่น้ำนะ เอาของลอยน้ำก็ไปติดโขดหิน เด็กไม่ได้รับความช่วยเหลือแน่นอน หรือมีบางคนถามว่าทำไมไม่ระเบิดถ้ำ ก็มีคนอธิบายว่าระเบิดแล้ว ถ้าหินถล่มลงมาจนเกิดการปิดปากถ้ำ ปิดปากทางเข้าออกทั้งหมดล่ะ แบบนี้เด็กๆก็ตายเลยไหม เราได้เข้าใจว่าสิ่งที่จินตนาการนั้นมันอาจทำไม่ได้ในชีวิตจริง 9. เราได้เห็นว่าในประเทศไทยนั้น ในเรื่องของความเชื่อกับวิทยาศาสตร์ มันสามารถไปด้วยกันได้อย่างลงตัว เพราะในขณะที่ทีมงานกำลังจะเจาะถ้ำนั้น ก็ยังจะต้องขออนุญาตจากเจ้าป่าเจ้าเขา หรือในขณะที่เราใช้เทคโนโลยีโดรนที่ล้ำยุคในการช่วยค้นหา แต่อีกด้านเราก็เห็นภาพชาวบ้าน พ่อแม่ครอบครัว กราบไหว้ครูบาบุญชุ่มที่เข้าไปทำพิธีเปิดตา มันเป็นส่วนผสมที่น่าเหลือเชื่อ แต่มันก็เกิดขึ้นในประเทศไทยจริงๆนะคะ 10 เราได้เห็นว่าทุกๆความสามารถนั้นมีประโยชน์ ช่างไฟฟ้า นักขุดเจาะน้ำบาดาล ช่างต่อท่อ แพทย์ นักปีนเขา ทหาร นักข่าว พ่อครัว ช่างภาพ ล่าม นักวิทยาศาสตร์ ทีมกู้ภัย นักดำน้ำ นักดนตรี นักธรณีวิทยา และอื่นๆอีกมากมาย ในยามจำเป็นนั้น ทุกคนสามารถใช้ทักษะของตัวเอง เพื่อเป้าหมายสูงสุดร่วมกัน มันแสดงให้เห็นนะคะว่า ไม่มีอาชีพไหนเหนือกว่าอาชีพไหน ทุกคนสามารถสร้างสรรค์สังคมได้ในทางของตัวเองนะคะ 11 เราได้เห็นน้ำใจของชาวต่างชาติ บางคนมาช่วยผ่านทางรัฐบาลส่งมา บางคนเดินทางมาด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน การที่ท่านแสดงถึงน้ำใจที่มีนั้น มันทำให้เห็นอีกด้วยว่า ในยามวิกฤต ไม่มีกำแพงของเชื้อชาติ เครดิต บทความบางส่วนโดย คุณปรีดี บุญซื่อ กรณีการช่วยเหลือหมูป่าที่ติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั้น ทำให้คนทั่วโลกพยายามที่จะสรุปบทเรียนในด้านต่างๆจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในสิงคโปร์เอง มีคนเขียนไปลงในหนังสือพิมพ์ The Straits Times ว่าความไม่เห็นแก่ตัวของผู้คน ทีมซีลของกองทัพเรือไทย นักดำน้ำจากตะวันตก และอาสาสมัครจากนานาประเทศ ได้ทำงานร่วมกันเพื่อช่วยชีวิตทีมหมูป่า เหตุการณ์ครั้งนั้นแสดงออกถึงแบบอย่างความมีมนุษยธรรมที่ดีที่สุด ส่วนวิทยาลัยธุรกิจวอร์ตันของมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ได้เผยแพร่บทความเรื่อง อะไรคือบทเรียนของภาวะการเป็นผู้นำ จากกรณีช่วยเหลือหมูป่าอะคาเดมี่ The Thai Cave Rescues: What are the Leadership Lessons? บทความนี้กล่าวว่าปฏิบัติการถ้ำหลวงถือเป็นหนึ่งในประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นไม่กี่ครั้ง ที่แสดงออกได้อย่างดีเลิศที่สุดถึงหลักการด้านบริหารการจัดการ ปฏิบัติการช่วยเหลือเกิดจากกลยุทธ์ที่มีการประสานงานอย่างรอบคอบ เกี่ยวข้องกับผู้คนหลายกลุ่ม รวมทั้งนักดำน้ำและผู้เชี่ยวชาญเรื่องถ้ำชั้นนำของโลกหลายสิบคน อาสาสมัครนับหมื่นคน องค์กรและบุคคลที่นำเครื่องสูบน้ำมาให้การสนับสนุน ชาวนาที่ยินดีจะให้สูบน้ำออกจากถ้ำมาท่วมที่นาของพวกเขา แม้ว่าต้นข้าวในนาจะตายก็ตาม รัฐบาลไทยเป็นฝ่ายให้งบประมาณจัดหาบริการทางการแพทย์ การสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ และการจัดการ ปฏิบัติการการช่วยเหลือทีมหมูป่านี้ เกิดขึ้นท่ามกลางคนทั่วโลกที่ได้จับตามองความพยายามการช่วยเหลือแบบนาทีต่อนาที มีสื่อมวลชน 1,500 คนไปทำข่าวที่แม่สาย เมืองที่ติดอยู่กับถ้ำหลวงมากที่สุด อีลอน มัสก์ มหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งเทสลาและ SpaceX ก็ส่งเรือดำน้ำขนาดจิ๋วมาร่วมในปฏิบัติการช่วยเหลือ แต่ไม่ได้ถูกนำมาใช้นะคะ กระดานไวท์บอร์ดสี่เหลี่ยมเล็กๆ แต่เขียนข้อความที่เป็นหัวใจสำคัญของปฏิบัติการสะท้านโลกครั้งนี้ ได้ผูกติดอยู่กับต้นไม้ที่เป็นจุดนั่งพักของเหล่าซีลแก่ซีลหนุ่มนะคะ ที่กระดานไวท์บอร์ดมีตัวหนังสือเขียนด้วยลายมือภาษาอังกฤษไว้ว่า We are here for the same purpose. Joint Task Force Operation Ethics หมายความว่า เราอยู่ที่นี่เพื่อจุดประสงค์เดียวกัน เข้าร่วมกองกำลังปฏิบัติการจริยธรรม ด้วย 6 ข้อนี้ คือ 1. Respect ความเคารพ 2. Speak human language พูดภาษามนุษย์ 3. Communicate clear, concise and direct to the point คือการสื่อสารชัดเจน รัดกุม และตรงประเด็น 4. Respect diversity คือความเคารพในความหลากหลาย 5. No discrimination ไม่มีการเลือกปฏิบัติ 6. No idea is a stupid idea. We are only one team. ไม่มีความคิดใดเป็นความคิดที่โง่เขลา เราคือทีมเดียวกันเท่านั้นนะคะ กลยุทธ์ที่ประกอบด้วย 3 ด้าน ยูซีมกล่าวว่าปฏิบัติการช่วยเหลือครั้งนี้ อาศัยกลยุทธ์ที่ประกอบด้วย 3 ด้าน ด้านที่ 1 คือ รัฐบาลไทยให้การสนับสนุนเรื่องงบประมาณ บุคลากรทางทหาร และปัจจัยสนับสนุนอื่นๆ ด้านที่ 2 คือบทบาทของอดีตผู้ว่าณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร และการใช้อำนาจของการเป็นผู้นำ ที่สะท้อนถึงการทำงานอย่างมีระเบียบวินัย ดังจะเห็นได้ว่าจากคำพูดของอดีตท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ที่กล่าวกับอาสาสมัครว่า คนที่คิดว่าตัวเองเสียสละไม่พอ สามารถกลับบ้านได้นะครับ ผมจะไม่รายงานพวกคุณ สำหรับคนที่ต้องการทำงานครับ คุณจะต้องพร้อมทุกวินาที และขอให้คิดว่าพวกเด็กๆ คือลูกหลานของเราเองนะครับ กลยุทธ์ด้านที่ 3 คือ พวกหมูป่าทั้ง 13 คนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง แม้จะมีเสียงวิจารณ์นายเอกพล จันทวงศ์หรือโค้ชเอก เรื่องพาพวกหมูป่าเข้าไปในถ้ำที่ลึกเกินไป แต่โค้ชเอกเองก็เป็นคนที่มีบทบาทที่สำคัญมากๆนะคะ ที่ทำให้พวกเด็กๆรู้จักสงวนอาหารที่มีอย่างจำกัด การใช้ไฟฉาย และทำให้พวกเด็กๆเนี่ยมีจิตใจสงบด้วยการทำสมาธิ ยูซิมกล่าวว่าทั้งรัฐบาล ผู้นำที่อยู่ในสถานการณ์ที่เกิดเหตุ และคนที่ติดอยู่ในถ้ำต่างก็ช่วยกันออกแรงดึงอันนี้ขึ้นมา ยูซิมได้กล่าวไว้อีกนะคะว่า หน่วยปฏิบัติการช่วยชีวิตที่อยู่นอกถ้ำจะไม่สามารถบรรลุภารกิจนี้ได้เลย หากว่าเมื่อเข้าไปถึงแล้ว ทีมฟุตบอลหมูป่าไม่มีชีวิตรอดอยู่ในถ้ำ บทบาทของโค้ชเอกจึงสำคัญที่ช่วยให้พวกเด็กๆมีความพร้อมเพื่อการอยู่รอด ทั้งทางด้านจิตใจและร่างกาย เช่นบอกให้พวกเด็กๆดื่มน้ำที่หยดจากหินย้อย คุณยูซีมยังวิเคราะห์อีกว่าวิกฤตนั้นต้องการความเป็นผู้นำนะคะ ที่ไปสะท้อนอยู่ที่บทบาทของโค้ชเอก จุดเริ่มต้นอาจมาจากที่การพาพวกเด็กเข้าไปในถ้ำ แต่เมื่อเกิดปัญหาแล้ว เขาก็แสดงความรับผิดชอบของการเป็นผู้นำ และก็ได้แสดงออกในสิ่งเหล่านี้ รายงานที่ปรากฏออกมาก็แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถทำสิ่งนี้ได้จริงๆค่ะความสำเร็จทางเทคนิค บทความของวอร์ตันกล่าวไว้ว่าการจัดการงานด้านเทคนิคในการช่วยเหลือนั้น ถือเป็นอีกด้านหนึ่งของความสำเร็จในการปฏิบัติการครั้งนี้ เช่น 1 ใน 4 ของหน่วยซีลที่เข้าไปอยู่กับทีมหมูป่าเป็นนายแพทย์นะคะ การสูบน้ำเองก็สูบออกจากถ้ำจำนวนหลายล้านแกลลอน ถือเป็นภารกิจใหญ่หลวงมากมายเลยค่ะ ทางด้านวิศวกรรม คุณแอนดรู อีวิส กล่าวว่า สิ่งที่สำคัญอย่างมากในตอนแรกคือนักดำน้ำทั้งสองคนนะคะ ที่จะเริ่มต้นดำเข้าไป เพราะพวกเขาต้องต่อสู้กับกระแสน้ำ เมื่อพวกเขาดำน้ำเข้าไปได้ ก็ได้นำเชือกเข้าไปด้วยค่ะ เพื่อใช้เป็นเชือกในการนำทางสำหรับการดำน้ำในครั้งต่อๆไป การดำน้ำเข้าไปครั้งแรกจึงสำคัญมากๆนะคะ หากครั้งแรกทำไม่สำเร็จเนี่ย กระแสน้ำเนี่ยมันแรง หรือทางเข้าถ้ำเนี่ยแคบมาก พวกเด็กๆก็คงจะยังติดค้างอยู่ในถ้ำนะคะเครดิต บทความบางส่วนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.นายแพทย์วัชรพล ภูนวล ความสำเร็จครั้งนี้นะคะ เกิดจากการที่ทุกคนมองข้ามอุปสรรคต่างๆ แต่ใช้ 1. Ability to change เป็นความสามารถในการที่จะสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกโฉม โดยการใช้พลังกาย พลังใจที่ยิ่งใหญ่ ที่จะให้มีการแสดงความสามารถระดับบุคคลออกมา 2. มีความไว้ใจ trust 3. มีความเชื่อมั่นเชื่อใจ confidence นะคะ 4. การก้าวข้ามความแตกต่างระหว่างบุคคล ability overcome personal difference 5. มีภาวะผู้นำโดยรวม collective leadership ก็ตั้งแต่คนแรกที่เข้าไปและตามมาเรื่อยๆ เกิดการร่วมมือในภาพกว้าง มีการติดตามจากคนทั่วโลก เราอยากให้มีภาพความงดงามเช่นนี้ เกิดขึ้นต่อเนื่องไปนะคะ คุณผู้ฟังคะ เพื่อนำมาสร้างประโยชน์ในสังคมให้มากขึ้น เรายังสามารถที่จะถอดบทเรียนเหตุการณ์แบบนี้ได้อีกหลายๆชุดเลยนะคะ และมันก็ยังจะสามารถที่จะนำเอาบทเรียนแบบนี้กลับมาใช้ในองค์กรโดยการประยุกต์ใช้ได้ เพราะองค์กรหรือบริษัทของเรานั้น มันไม่ได้แตกต่างจากเหตุการณ์นี้เลยนะคะ เป็นเพียงการย่อส่วนลงเท่านั้นค่ะ ในองค์กรของเราเนี่ย เรามักจะพบทั้งคนที่ขัดแย้งกัน คนที่มีความคิดที่เห็นต่างกัน คนที่มีประสบการณ์แตกต่างกัน มีวัยวุฒิและคุณวุฒิต่างๆกันนะคะ แต่ในฐานะของผู้นำองค์กร หากเราใช้ความสามารถและสภาวะผู้นำที่เหมาะสม นำไปใช้ผลักดัน ส่งเสริม ทรัพยากร บุคลากร ของคนในองค์กรได้อย่างเหมาะสม ให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงตนเองในทางที่ดี และการทำงานเพื่อการบรรลุเป้าหมายของเขาขององค์กร และก็จะช่วยให้องค์กรนั้นๆ ก้าวสู่ความเป็นเลิศได้นะคะ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังคะ สุดท้ายนี้ ทุกชีวิตมีคุณค่า และควรค่าแก่การรักษาเอาไว้ อะไรทำให้คนทั้งโลก ร่วมมือกันทุ่มเทชีวิต ทำทุกวิถีทาง เพื่อรักษาชีวิตคนทั้ง 13 คนนั้น ถ้าไม่ใช่ เพราะศรัทธาในสิ่งเดียวกันหรอกเหรอคะ สิ่งนั้นก็คือ คุณค่าของการมีชีวิตอยู่ค่ะ CLUB Oracle วันนี้ขอกราบขอบคุณเพื่อนๆ คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ จงใช้สติและใช้ชีวิตอย่างมีทางออกเสมอ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ